ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Sagiri Channel นะ ในวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม เหมือนเดิมนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะ หลังจากที่เซิร์ฟเปิดมานะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราหาสุ่มตั๋วม่วงนะ เรื่อยๆไปเปื่อยๆไปนะครับวันเนี้ย เพราะว่าตอนนี้ผม ผมอยากสุ่มหาซอมบี้แมนนะ หินซอมบี้อ่ะ คือตอนเนี้ยผมไม่อยากทำแฟลชเว้ย ผมเสียดายหิน ตอนเนี้ย นี่นะ เพราะว่าถ้าผมทำแฟลชตอนเนี้ยผมต้องเลือกอะไรวะหินฮีโร่อ่ะ ห้าอันเว้ย ไอ้สามอันตรงเนี้ยมา บวกอีกหนึ่งหินตัวเนี้ยให้เป็นสี่อัน แต่ว่าผมอยากเผื่อเอาไว้ทำฟีนิกซ์แมนด้วย เพราะว่าจะแลกหินปีศาจมาเพิ่มนะ เพราะว่าผมมันจะมีหินที่เขาแจกอยู่ตรงเนี้ย เออ เนี่ยอีกหนึ่งหิน แล้วก็แลกในตั๋วม่วงอีกหนึ่งหินนะ ก็เท่ากับว่าเราจะใช้แค่หนึ่งหิน แลกในกล่องหินฮีโร่อะ โอ๊ย กูพูดงงจังวะ โอเค ค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปสุ่มตั๋วม่วงกันนะ เดี๋ยวก่อนไปก็เดี๋ยวพามาอัปเดตก่อน ก็คลิปก่อนเราได้ไปรีวิวกับเจ้ากระบองเหล็กมานะครับ นี่นะ นี่ ตอนนี้ก็พลังเท่าไหร่แล้ววะ เกือบหกแสนแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ กระบองเหล็กตอนเนี้ย ไม่ค่อยต่างจากคลิปก่อนมาก เนี่ยเออ ได้ของทองมาใหม่ เออ ได้เป็น เอช พี อัตราต้านทานนะ อันเก่าที่ผมใส่ให้กระบองเหล็กก็จะเป็น เอช พี ความเร็ว แต่นี้น่าจะทำให้ถึกขึ้นนิดนึงนะ ถ้าติดต้านทาน ส่วนความเร็วเรามาใส่ให้โซนิก นี่ โซนิกแล้วก็ตัวนี้เราไม่มีโจมตีความเร็วด้วย ไม่รู้ว่าไปใส่ให้ใครอยู่หรือเปล่า แต่ไม่น่ามีนะ เพราะจำไม่ได้เหมือนกัน sorry แต่เราไปดูอันดับกันก่อนดีกว่า อุ้ย <laughs> กูตกมาอันดับแปด ถ้าเราทำ เอส เอส อาร์ บวกนี้เราน่าจะขึ้นอันดับห้าได้เลยนะ ตอนนี้พลังเราก็อยู่ที่สอง สองล้านหกแสนนะ ก็บ้าละ สองล้านหกหมื่น พาดาอยู่อันดับที่ยี่สิบหก เอ่อ ตัวละครสุดแกร่งเป็น มิเทนแบท ร่าง ยู อาร์ ก็กระบองเหล็กนะ อยู่อันดับที่สิบหก พลังห้าแสนเก้า คิวก็อันดับหนึ่งเหมือนเดิม เหมือนผมลืมเลยว่ะ เออ ในวันนี้เขาก็แจกไอ้นี่ด้วยนะ ชดเชย support ของคนที่แบบ เออ เติม support ไปก่อนที่มันอัปเดตมา มันจะย้อนหลังแจกให้นะร่างแรกกระบองเหล็ก แต่ผมมาเติมตอนที่มันอัปเดตแล้วด้วย เท่ากับว่าผมได้กระบองเหล็กสองตัวเลยนะ ตัวเนี้ย แล้ววันนี้ผมก็เติมมานิดนึงด้วยนะ เพราะว่าปลดเอาไอ้ตรงนี้ ไอ้ที่มันเติมเงินครบยอดอยู่ไหนวะ นี่ตีหนูเนี่ย โอเค แล้วก็ได้ตีไปเรียบร้อยแล้วนะ เราเอาหก หกร้อยหกสิบหกเพชรเนี่ย คูณสองด้วย แล้วเราก็ได้ไปซื้อตั๋วดำมาด้วยนะครับ ดำบ้าอะไร ตั๋วม่วง ตั๋วม่วงตอนนี้เรามีเก้าใบเว้ย เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มอีกหนึ่งใบในการใช้แบงค์เขียวนะ ใช้ตั้งสามสิบแบงค์เลยไม่แพง แต่ผมรีบไงไม่สนใจหรอก เติมใหม่เอา โอเค เราก็จะมี ตั๋วแดงกับตั๋วม่วงอย่างละสิบ เดี๋ยวเรามาสุ่มตั๋วแดงก่อน เราอยากได้ซอมบี้แมนร่างแรกอะ เพราะว่าเผื่อเราได้เออ ไอ้เจ้าไอ้นี่ เจ้าอะไรวะ เจ้าหินซอมบี้แมนด้วย เป็นฟินิกแมนก็ได้นะ สีทองก่อนหรือเปล่า โอ้ไม่ว่ะ สีม่วง แต่ว่าเราสุ่มอะไรวะ ตั๋วม่วงไปประมาณสามสิบใบใช่ไหม เรทตอนเนี้ย เออ สามสิบใบนี่เราออกทองทุกครั้งเลยนะ ไม่โคตรดี แต่ก็ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการนะ ออกทองบ่อยก็จริง มา สิบใบนี้ได้ทองอีกนี่เหลือเชื่อมากเลย ปั๊บ แต่ก็มีโอกาสลุ้นนะ ใบที่สี่สิบ โอ้ย ชึบ ไม่กระตุก ต้องลุ้นเป็นหิน สีทองไหม ทอง โอ้โห สีม่วงของเพื่อน เจ็บว่ะ อุตส่าห์ใช้ตั้งสามสิบแบงค์เขียวแรก เกียร์ก็จะบอก โอ้ยเหี้ย กูให้ ให้ทองมาสามโลติดแล้ว ให้เกลือบ้างเถอะ ตอนแรกคลิปนี้ผมว่าจะทำแฟลชด้วย แต่ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าวะ ถ้าผมทำแฟลชตอนเนี้ย ผมจะไม่ได้ทำนกเว้ย เพราะหินไม่พอ เรากักไว้ก่อนนะ เราไม่รีบ เราเรื่อยๆไง เราระยะยาว อืม โอเค แล้วเราก็ได้ทำไอ้นี่แล้วด้วยนะ ทัด ปลุกตื่นเนี่ย เป็นอาวุธสามดาว ก็ทำให้ทีมฮีโร่เล่นได้ดีขึ้นนะ มีให้อะไรให้อัพไหมเนี่ย โอเค อัพตัวนี้หนึ่งอัน
Two thousand years later.
ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะ ของเซิร์ฟเวอร์หกสามสามนะครับ ในเมื่อวานก็จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดนะ จริงๆวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมว่าจะลงคลิปอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เรียลไทม์ไง เพราะว่ามันจะลงคลิปช้าหนึ่งวัน ผมเลยมามัดรวมกับวันนี้นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม คลิปก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ จริงๆผมว่าจะเอาคลิปยี่สิบแปดมาลงยี่สิบเก้า แต่ว่ามันไม่เรียลไทม์อ่ะ เดี๋ยวมันตามกันไม่ทันนะ ก็ในวันนี้ก็มีหลายอย่างอยู่นะ ที่เข้ามาแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตทีหลัง อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นกิจกรรม costume โซนิก ผมก็ได้รับมาแล้วนะ เป็นกล่องตัวนี้ แล้วเราก็ได้เพชรมา หนึ่งพัน ด้วย ก็ถือว่าดีมากนะครับ เอาไว้ปั้นทีมอัพนู่นอัพนี่ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือผมต้องเอาเพชรเนี่ยไปลงที่ เอ่อ เลเวลก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องเวลเจ็ดสิบห้าก่อนพรุ่งนี้ไง ไม่ ภายในพรุ่งนี้ต้องเวลเจ็ดสิบห้านะ ก่อนสี่ทุ่ม สามทุ่มดิ เพราะว่าศึกดวลเกียรติยศเนี่ย ไม่จะเปิดให้เล่นตอนเวลเจ็ดสิบห้านะ แล้วคือศึกดวลทุย เออ ถูกละ ศึกดวลเกียรติยศเนี่ย มัน มันจะหมดเวลาพรุ่งนี้เว้ย ก็คือเราต้องรีบนะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราได้เล่นก่อนใครเนี่ย เราจะได้ทรัพยากรเยอะนะครับ ก็ทำให้นำหน้าคนอื่นไปได้นะ เดี๋ยวเรามารีวิวอันดับกันในวันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเสียงเราแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะ เราก็ได้อยู่ตกมาอยู่อันดับที่เจ็ดนะ ไม่ดิ ขึ้นมาจากเมื่อวานก็หนึ่งอันดับ จริงๆถ้าเราทำแฟตนี่ก็น่าจะขึ้นมาอันดับหกได้อยู่นะ น่าจะเพิ่มสักสองสามแสนอยู่ แต่จริงๆต้องรอทำคิงเว้ย พลังขึ้นเยอะ ไหนวะ นี่นะ ถ้าได้คิงมาน่าจะพลังขึ้นเยอะมากเลย แต่ว่าผมว่าจะยัดอยู่ เดี๋ยวผมต้องรอไอ้กิจไอ้นี่หมดเว้ย ไหนวะ กิจตรงเนี้ย กิจกรรมตัวแดงเนี่ย เพราะว่าอะไร ถ้าเราสุ่มตัวแดงใช่ไหม มันจะมี quest เอ่อ ของตรงเนี้ย สีม่วงๆเนี่ย ถ้าเราสุ่มไปสักร้อย ร้อยตัวแดงเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่วะ เออ เราจะได้ประมาณยี่สิบเวลเลยนะ เออ เอ้ย ไม่ดิ ได้แค่สิบเวลนะครับ เพราะมันตันแค่เวลละร้อย ร้อยใบก็หนึ่งพันเวล support ก็ได้สิบเวลนะ ถ้าลิ้นพันหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง ไอ้นี้เช็คชื่อพรเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะ วันนี้เราก็ได้มาตั๋วดำมาอีกสิบใบนะครับ ตอนนี้เรามีตั๋วดำสองร้อยใบแล้ว ถ้าเด็กมาก็น่าจะเหลือๆนะ รอให้ full ยู อาร์ ด้วย ในวันนี้จะมีศึกดวล เอ่อ สุดสัปดาห์เข้ามาด้วยนะ ในวันเสาร์นี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดู นี่นะ แต่ผมได้ลงศึกดวลฮีโร่นะครับ แต่เราโดนตัดเกิดโดยคนนี้นะ ท็อปหนึ่งเนี่ย เป็นแชมป์ด้วย อยู่ไหนวะ ตรงนี้นะ แพ้ตั้งแต่รอบสามสิบสองทีม ดวงแย่มาก ผม ผมเข้าดวลฮีโร่ครั้งแรกด้วยนะ แล้วโดนตัดเกิดโคตรไวเลย เอาจริงถ้าเขาไม่มีแบบจีนอสหรือทัตสึมากิเนี่ย สักตัวนะ ผมน่าจะพอได้เล่นอยู่นะครับ อันนี้ยืนได้อยู่สอง turn อยู่นะ แต่ไม่ได้ ulti นะ โดนซอมบี้แมนบล็อก ก็เดี๋ยวเราพามาดูแชมป์ฮีโร่กันก่อนนะ เออ สองทีมนี้ต่างกันแค่จีนอสกับกระบองเหล็กนะครับ ฝั่งซ้ายนี่น่าจะเป็นเวียดนามนะ ผมว่า จะใช้เป็นเจนอสนะครับ ซอมบี้แล้วก็ทัตสึมากิ ส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นคุณบอลนะ ใช้เป็นกระบองเหล็กนะครับ อันนี้จะปลุกตื่นอาวุธสามได้ไหม น่าจะใช่นะ เจนอสเขานะ โอเค เออ ตอนเนี้ยถ้าสมมติ speed ซอมบี้ใครเร็วกว่าก็น่าจะชนะไปเลยนะ เพราะว่ามันจะโดนพวกทัดแลนติก่อนนะครับ ทำให้ได้เปรียบเยอะเลย มันไม่มี เอ่อ คอเด็กไง มันทำให้ทน damage ไม่ไหว เพราะมันเป็นช่วงแบบต้นกลางเกมด้วย มันเลยบางนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนแชมป์ปีศาจนี่เราไม่ต้องเดาอะไรมากนะ มีอยู่คนเดียวอะ นี่นะครับตัวอย่างสายฟรีเรา สู้กับอยากได้ ยู อาร์ เขาน่าจะใช้เป็น จี โฟร์ นะครับ แล้วก็มี เอ้ยเนี่ย มีเกียร์ริวแล้วด้วย แล้วก็ยุงนะ เดี๋ยวเราเข้าพาเข้าไปดู แค่ จี โฟร์ ตัวเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วนะ นี่มียุงกับคอเกียร์ริวมาเพิ่มอีก โอกาสชนะนี่น่าจะน้อยมากเลย ดูดิ จี โฟร์ เข้าเกมมาแม่งก็ปาดหมดแล้ว ยุงเข้ามาปาดซ้ำลบโล่อีก ทีนี้ก็ตายเดี๋ยวเหลืออะไร โดนเผาไหม้ตายหมดอะ นี่นะ สองแชมป์ ของสัปดาห์นี้ ฮีโร่และปีศาจ เดี๋ยวเราไปรับของในกิลด์ก่อน ผมลืมจำได้ว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว เนี่ยนะต่อต้าน เอ่อ บุกรุกของโกเคสึ เพิ่มสีทองไหมไม่สีทองได้เป็นอะไร เอช พี เปอร์เซ็นต์ โอเค อันนี้โบลอสก็เข้ามานะ ผมไม่ได้เข้าอัปเดตในกิลด์สักทีให้ดูเลยนะ นี่โบลอสผมไม่น่าไหวนะ น่าจะโดนเตะทีเดียวตาย แต่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ แต่ผมจะรอเล่นเกียร์ริวเนี่ยอีกสองวันเนี่ย ให้ได้กล่องห้าสิบครั้งนะ แล้วเราจะได้การันตีสีทองนะครับ โอเคประมาณนี้ เออ เอาจริงๆเนี่ย ในเพื่อนนี้ก็สามารถแอดเข้ามาได้นะ หรือทักมาให้แบบ เออ อยากแบบลองของเนี่ย ทักมาแบบขอตีหน่อยครับพี่อะไรนะ ตีผมหน่อยครับพี่ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะแบบจดหมายเงียบมากเลย ในช่องเพื่อนเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ตัวละครเรา เออ เข้ามาให้ดูยังวะ จะไม่ได้เช่นกัน ก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรมาก อ๋อ เหมือนเดิมอะ ของทองใหม่ๆก็ไม่มีนะ เพราะว่ามีแต่ ใช่ผมจำได้แล้วของทองใหม่ๆอยู่ไหน ถ้าเลื่อนมาฝั่งขวานี่รู้เลยว่าได้อะไร นี่นะ ของป้องกัน เราก็ได้สองชิ้นนี้มา เอ้ย ชิ้นนี้มานะครับ เป็นเสื้อแฟลชนะ ป้องกันอัตราคิ ดีนะ ช่องล่างอ่ะ แต่ช่องบนนี่ผมไม่อยากเจอหน้ามันอยู่แล้ว เอาจริงนะ ส่วนป้องกันตัวนี้พอใช้ได้อยู่เพราะว่าค่าล่างดีนะครับ เป็นความเร็ว นี่จะครบเซตสูตรละ เออ เดี๋ยวเราพาไปทดสอบทีมให้ดูกันนะครับ หาตีคนในนี้ก่อน ตีใครดี คนนี้ก็ปิดตัวไว้ว่ะ หาใครตึงๆ คนนี้ไม่ไหว มันนี่คีดีไหวไหมวะ ลองดูนะ เราจะมาทดสอบกัน เขามีซอมบี้แมนด้วยนะ โอเค ซอมบี้แมนเขา แล้วก็กระบองเหล็กฟาดมา สิบเอ็ด ล้านนะ ทัตสึมากิต่อต่อไป เออ กูพูดไม่ชัดเลย ตุ้ม ปลุกอาวุธด้วยนะครับเนี่ย มาตากระบองเหล็กผมแล้ว เฮ้ย ลืมกดออโต้ ตุ๊บ ฟาดไปที่ซอมบี้แมนเขา ปั๊บ สิบสี่ ล้านนะ เฮ้ย มีหวังอยู่นั่นแหละ กระบองเหล็กเราน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่า เจนอเขาปืนใหญ่มา ไม่เข้าหรอก คอปูบอม ปั๊บ คลิปนี้อาจจะยาวอ่ะ ผมว่า ยาวนิดนึงช่างมันนะ เจลวินสตันมา โอ้ อันนี้แย่มากเลย นี่สตันสองด้วย โอ้โห ถ้าเราเอากระบองเหล็กไว้ล่างน่าจะจบไวนะ น่าจะได้เล่นอยู่ ไม่รู้ว่าตายไหมเนี่ย โอ้ย อย่าตาย แต่ผมเชื่อว่าผมไหวเว้ย ผมกดข้ามแล้วชนะเชื่อปะ เชื่อไหม เป็นไง กระบองเหล็กผมตึง เพราะว่ามันจะนานมากเลยนะ กว่าจะหมดสตันเกลวิน เกลวินมีสตันรอบสองอีก น่าจะได้เล่นเทิร์นสามอะ กระบองเหล็กผมน่าจะถึกไงยืนยาว เพราะว่าถ้าแบบเริ่มเทิร์นใหม่มันก็จะรีเลือดให้นะ เลือดเต็มตลอด แล้วมีโล่ปูบอมด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย